สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเติมกาวคริปโตนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาอัปเดตกราฟตัวต่างๆที่น่าสนใจในโลกคริปโตกันเหมือนเดิมเลย แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่การแชร์มุมมองไม่ได้เป็นคำแนะนำในการลงทุนนะครับ ใครมีความคิดเห็นที่แตกต่างอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลย ก็จะเป็นทางเจ้าตัวของพี่ใหญ่อย่างทางตัว บิทคอยน์ นั่นเองครับ ตอนนี้เนี่ยก็มาชนตรงต้านประมาณ สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ แปดพันแปดร้อย ดอลลาร์ หรือโซนประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เส้นนี้ไม่ได้เอามามั่วๆนะ ก็จะเป็นโซนแนวต้านเก่าในอดีตนะครับ เนี่ยจะสังเกตเห็นได้เลย นี่ครั้งที่หนึ่งนะครับ ครั้งที่สอง แล้วก็ตรงนี้คือเป็นโซนครั้งที่สามนั่นเอง ก็จะเป็นแนวต้านเก่าแนวรับเก่าของทางเจ้าตัว BTC นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยก็เริ่มจะมีอาการที่ค่อนข้างจะเริ่มน่าเป็นห่วงแล้วนะครับ เนื่องจากมันอยู่บริเวณเดิม แต่ว่าทางวอลลุ่มของทางเจ้าตัวของ Bitcoin เนี่ยมันไหลลงมาเรื่อยๆนั่นเองครับ ถามว่ามีโอกาสที่จะไปได้ไหม มีโอกาสครับ แต่ต้องทะลุ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ไปได้ก่อน ถ้าทะลุไปได้มองว่าแนวต้านถัดไปแบบดีๆนะ คือโซนประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ หรือว่าประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาททำนองนั้นครับ ในกรณีที่พุ่งขึ้นไปได้แล้วก็แรงมันดีจริง ไม่ใช่พุ่งขึ้นไปหลอกๆนะครับ ตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมองว่าถ้าไม่สามารถทะลุไปได้มีโอกาสนะที่จะต้องมีการพักตัวลงมาก่อนครับสำหรับทางตัว BTC เนี่ยก็น่าจะพักเนี่ยลงมาโซนบริเวณ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์บริเวณนี้แหละครับ ก็จะเป็นโซนประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ จะเป็นโซนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ยขึ้นมารับพอดีด้วยในกรณีที่เกิดการลงก็มีโอกาสที่จะพักตัวลงมาในจุดจุดนี้ได้นะครับ รอดูแล้วกันถ้า สี่ ชั่วโมงเนี่ยหลุดเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ตรงนี้ลงมาเมื่อไหร่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะหล่นลงมาได้เหมือนกันครับสำหรับทางตัว BTC หลุด สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ตรงนี้ไปเนี่ยแนวรับถัดไปจะเป็นบริเวณประมาณ สองหมื่นสองพัน ดอลลาร์นะครับสำหรับทางเจ้าตัวนี้ก็จะประมาณอ่า แปดแสน บาทไทย ดูไปหนึ่งนี่ แปดแสน บาทไทยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับทางตัว BTC ก็เทรดกันอย่างระมัดระวังด้วย มองว่าภาพตอนนี้ก็ยังถือว่าโอเคอยู่เลยครับเนี่ยก็ถ้าเราดูจาก indicator ของคุณคริปโตคอนนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเนี่ยเขามี bull cross เกิดขึ้นแล้วนะครับ จาก indicator ตัวนี้ ซึ่งโดยปกติแล้วพอเกิดปุ๊บก็จะมีการขึ้นไปเป็น mid top ก็คือขึ้นไปสูงสุดกลางก่อนที่จะทำ all time high ใหม่นั่นเองครับ ซึ่งเนี่ยเขาก็ได้มีการพูดถึงว่าเนี่ยมีโอกาสนะครับที่อาจจะโตไปได้กี่ x กันแน่ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะในการที่เกิดสัญญาณ bullish cross เนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยขึ้นมาถึง สิบสี่ เท่า ก่อนหน้านั้น หกสิบหก เท่า ครั้งแรกเนี่ยเกิดมาถึง สองร้อยสามสิบห้า เท่านะครับ ครั้งนี้จะขึ้นไปกี่เท่าเนี่ยอันนี้ก็ต้องมาลองดูกันและกันว่าจะสามารถขึ้นไปได้หรือเปล่า ก็มองเป็นไอเดียไอเดียหนึ่งไว้ละกันครับ ประมาณนี้นะสำหรับทางเจ้าตัว BTC ตัวถัดมาครับก็คือทางเจ้าตัวของ Arbitrum นั่นเองทางตัว Arbitrum เนี่ยตัวนี้ก็อาจจะดูอะไรได้ไม่เยอะนะครับแต่ก็จะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีการ break เส้น trend line บริเวณนี้ไปแล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาได้ซึ่งโซนแนวต้านแรกกันเนี่ยก็จะเป็นเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนี่แหละครับเนี่ยก็จะเป็นโซนบริเวณ หนึ่งจุดสองแปด ดอลลาร์ถ้าทะลุขึ้นไปได้เนี่ยก็จะมีแนวต้านถัดไปครับบริเวณประมาณ นี้เลยเอาโซนนี้ก่อน หนึ่งจุดสี่ ดอลลาร์ประมาณนั้นนะครับและถ้ามันจะพุ่งขึ้นไปแบบไม่มี อะไรจะหยุดมันได้เนี่ยก็จะเป็นโซนบริเวณประมาณ หนึ่งจุดห้าหก ดอลลาร์นะครับถ้าขึ้นไปได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะพุ่งต่อไปได้ด้วยแรง FOMO อะไรต่างๆนั่นเองครับก็เป็นว่ากราฟเนี่ยอาจจะดูค่อนข้างจะยากสักนิดนึงใครอยากจะเทรดเจ้าตัวนี้เนี่ยก็อย่าลืมตั้ง stop loss อะไรกันให้ดีด้วยนะครับเนื่องจากมันเป็นเหรียญที่ เพิ่งมีการ list ในหลายๆกระดานนั่นเองเหมือนกับ Aptos นะครับช่วงแรกๆที่มันมีการ list ออกมาเนี่ยก็โอเคราคาเนี่ยมีโอกาสที่มันจะเนี่ยทรงตัวอยู่ได้นะครับมีการพุ่งขึ้นมีอะไรแต่พอถึงจุดๆนึงเนี่ยก็จะมีการย่อพักตัวลงมาหามูลค่าที่มีคนจะรับนั่นเองครับทางตัว Arbitrum เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่มีโอกาสที่จะเกิดในลักษณะนี้เหมือนกันก็ระมัดระวังในการเทรดกันให้ดีนะครับสำหรับทางเจ้าตัวนี้ ตัวถัดมาครับก็คือทางเจ้าตัวของ Luna Classic นั่นเองทางเจ้าตัวนี้เนี่ยก็มีการเด้งของราคาขึ้นมานะครับเนื่องจากอ่าน่าจะเป็นข่าวการเผา Luna Classic หกร้อยล้านใช่ไหมก็ตรงนี้น่าจะมาจากเอาโนดมั้งนะที่ทำ transaction แล้วก็เกิดการเผาเกิดขึ้นก็ทำให้ราคาเด้งขึ้นมานั่นเองถามว่าจะไปต่อได้ไหมมองว่าแอบยากนะครับเนื่องจากเนี่ยมันมา reject ตรงเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบเนี่ยสามครั้งแล้วแล้วก็ volume ก็ลดลงเรื่อยๆด้วยสำหรับทางเจ้าตัวของ Luna Classic มีโอกาสที่จะต้องมีการ sideway ต่อไปสักระยะอาจจะมีการร่วงลงไปก็เป็นได้เหมือนกันก็ต้องรอดูแล้วก็รอติดตามข่าวกันอย่างใกล้ชิดและการมองว่าข่าวที่ Impact มากๆเนี่ยตอนนี้ Luna Classic ยังเงียบอยู่นั่นเองครับถ้าเราดูกราฟของ Luna Classic ตรงนี้เนี่ยมันพยายามเลียงให้อยู่เหนือโซนประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว หนึ่งสอง ดอลลาร์ให้ได้นะครับตรงนี้ถ้าเกิดร่วงลงมาเนี่ยก็ต้องรอดูอีกแนวรับหนึ่งคือโซนประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว หนึ่งหนึ่งห้าหกหนึ่ง ดอลลาร์ถ้าหลุดลงไปอีกเนี่ยตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะต้องมีการปรับลงไปในระดับหนึ่งแหละครับอาจจะมีการร่วงลงไปแต่ถ้าให้ดีในทางตัว Luna Classic เหมือนอย่างที่เคยบอกครับก็ไม่ควรจะหลุดตรงบริเวณกรอบสีม่วงตรงนี้ไปละกันสำหรับทางตัว Luna Classic ก็ประมาณนี้นะครับมองว่าเหมือนเดิมเลยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงจะขึ้นเลยตอนนี้ก็ volume ยังค่อนข้างจะอ่อนอยู่อาจจะต้องรอข่าวรออะไรมากระตุ้นอีกสักสักหน่อยหนึ่งแล้วกันสำหรับทางตัว Luna Classic ตัวถัดมาครับทางเจ้าตัวของ USTC ทางเจ้าตัวนี้เนี่ยก็มีอาการคล้ายๆกับ Luna Classic เลยครับเนี่ยมีแท่ง volume แท่งหนึ่งที่แบบเข้าไปเยอะมากแต่ปัจจุบันก็โดน reject อีกแล้วนะครับจากเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงนั่นเองก็มีโอกาสที่จะต้องพักตัว sideway เหมือนเดิมสำหรับทางเจ้าตัวของ USTC ก่อนหน้านี้ก็ test มาแล้วรอบนึงนะครับไม่ผ่านก็มีการพักตัวลงมา sideway down ลงมาเรื่อยๆด้วยตรงนี้ก็ต้อง รอดูและการมองว่าแผน repeg อะไรของทางเจ้าตัว USTC เนี่ยก็มีการดำเนินอยู่ทั้งแผนของทางซิกกี้ส่วนข่าวลือไปนั้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งไป คิดมากแล้วกันเพราะข่าวมันยังไม่ออกมา ก็ถ้ามีข่าวออกมาเผลอๆ USTC อาจจะมีการเด้งของราคาก็เป็นได้เหมือนกันก็ไม่แน่นอนเนาะสำหรับตรงนี้ ถ้าดูตอนนี้เนี่ย USTC พยายามดึงราคาให้อยู่ในโซนนี้อยู่นะครับเนี่ยประมาณนี้เลย ศูนย์จุดศูนย์สอง ดอลลาร์นะครับ จะเห็นได้ว่ายังไม่เคยหลุดไปเป็นแบบปิดแท่งเลย ถ้าหลุดปิดแท่งไปเนี่ย อันนี้ก็ไม่ค่อยดีละ อาจจะมีโอกาสร่วงลงไปได้อีก ก็รอดูแล้วกัน USTC มองไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ ขึ้นต่อตอนนี้เนี่ยก็แอบยากอยู่ถ้าไม่ได้มีข่าวมีสภาพตลาดอะไรมากระตุ้นมันมาก ตัวถัดมาทางเจ้าตัวของ SIX Network ครับ SIX Network เนี่ยตัวนี้ก็มีการไหลของราคามาอย่างเรื่อยๆนะครับ เอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ยคือรอดูอย่างเดียวเลยว่ามันจะหลุดตรง หนึ่งจุดสาม บาทหรือเปล่า ถ้าไม่หลุดเนี่ยก็ขอให้มันมีการ sideway ต่อไป แล้วก็ถ้ามันจะกลับตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าหลุด หนึ่งจุดสาม บาทลงไปนะครับ ตรงนี้มีโอกาสเหมือนกันที่ทางตัวของ SIX เนี่ยอาจจะไหลลงไปในกรอบม่วงตรงนี้ตรง หนึ่งจุดหนึ่ง บาทถึง หนึ่ง บาท เดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันอีกทีหนึ่งขอให้มันเลี้ยงแล้วก็ไม่หลุด หนึ่งจุดสาม บาทไปละกันครับสำหรับทางเจ้าตัว SIX ตัวถัดมาทางของ OP Optimism ทางเจ้าตัวนี้เนี่ยก็มีการทำเป็นสามเหลี่ยมเรื่องทางแล้วก็มีการดิ่งลงมานั่นเองครับมองว่าตรงนี้เนี่ยก็มีหนึ่งมุมมองแล้วกันหนึ่ง scenario นะครับที่มีโอกาสจะเป็นไปได้ ถ้าใครมีมุมมองอื่นๆหรือว่าไม่เห็นด้วยเนี่ยก็แชร์ความคิดเห็นกันมาได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมมองไว้ว่าอาจจะเป็นการฟอร์มตัวแบบนี้หรือเปล่าครับ อาจจะเป็นการขึ้นหนึ่งลองดูนะ อาจจะมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งเนี่ยกำลังย่อลงสองเตรียมขึ้นสาม สี่ ห้า เพื่อไปจบ wave สามใหญ่นั่นเองครับ เอ้ย wave สามใหญ่เออปุ๊บแล้วก็ wave ห้าตรงนี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าจะเป็นไปในกรณีนี้เนี่ยทางราคาของทางตัว OP จะต้องไม่หลุดตรงบริเวณ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดห้า ดอลลาร์ หรือว่าโซนประมาณ หกสิบ บาทไปนะครับสำหรับทางตัว OP ก็สามารถมองมุมมองนี้ไว้ได้แล้วกัน ถ้าใครคิดอย่างนี้เนี่ยก็ซื้อได้ครับ แต่ stop loss เนี่ยคือ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดห้า ดอลลาร์เอง ถ้าหลุดลงไปเนี่ยแสดงว่าแผนนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าตามแผนนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่ทางตัว OP จะขึ้นมาได้อย่างต่ำๆเนี่ยสักโซนประมาณ สามจุดห้า สามจุดหก ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทตรงนั่นเอง ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ ย้ำว่าตรงนี้เป็นเพียงแค่มุมมองมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะครับ ใครจะเล่นใครจะอะไรเนี่ยก็ตั้ง stop loss กันให้ดีๆด้วยละกัน หรือจะเล่นอีกแบบหนึ่งก็ได้ รอมันมีการ confirm ก่อน มีการขึ้น แล้วก็มีการยก low นะครับ ค่อยเข้าแล้วก็ตั้ง stop loss ตรงบริเวณนี้นั่นเอง ก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนสำหรับทางตัว OP Optimism ตัวนี้ ตัวถัดมาทางชิบะครับ ตัวนี้มาอัปเดตให้สั้นๆนะครับ ว่ามันยังอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมมองว่ามีโอกาสนะที่อาจจะเลือกขึ้นเลือกลง ถ้าเลือกขึ้นเนี่ยตรงนี้มีโอกาสที่จะขึ้นมาอย่างต่ำๆเนี่ยโซนเส้น อี เอ็ม เอ สีแดงตรงนี้ครับ ก็ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด ดอลลาร์ ถ้าเกิดการล่วงลงมาเนี่ยก็ระมัดระวังให้ดีครับ อย่างต่ำๆมองว่าโซนนี้มีโอกาสถึงนะ โซนประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัว เก้าแปดเจ็ด ดอลลาร์ ก็ลองเลือกเล่นกันดูและการเปิด long เปิด short position เอานะครับ ถ้าเปิด long ก็เนี่ย stop loss เนี่ยสักบริเวณนี้ครับ ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หนึ่ง ดอลลาร์ อันนี้ก็เป็นแค่บอกนะ ถ้าใครอยาก stop loss เนี่ยอาจจะตั้งแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ take profit บริเวณนี้ อาร์ อาร์ ประมาณ หนึ่งจุดแปดหก อะไรก็ว่ากันไปนั้นแล้วแต่แผนของแต่ละคนละกันนะสำหรับทางเจ้าตัวของชิบะอินุตัวนี้มองว่าในภาพรวม time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยก็น่าจะมีการเลือกทางในอีกไม่นานนี้แหละครับ ถ้าไม่เลือกก็โอเค มองผิดประมาณนั้นเลยครับสำหรับทางตัวชิบะอินุประมาณนี้นะ และมากันกันที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ นั่นก็คือทางเจ้าตัว Sandbox นั่นเองก็เป็นเหรียญเกม Metaverse นะที่เคยแบบครั้งหนึ่งขึ้นไปสูงมากๆ ช่วงนั้นก็มีพวกอะไรนะ กาลามานาด้วยใช่ไหมที่ขึ้นไปมี เอ็กซี่ มีอะไรอีกตัวหนึ่งไม่รู้จำไม่ได้แล้วครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ขึ้นไปสูงแล้วก็ร่วงลงมาเหมือนกันเหรียญเกมเนี่ยแต่ละตัวก็ร่วงหนักๆทั้งนั้นนะครับ อาการของ Sand ตรงนี้เนี่ยถ้าเรามาดูกันแบบง่ายๆนะครับ ตอนแรกเลยก็คือ ดูก่อนว่ามันจะสามารถยกเหนือ สิบเจ็ดจุดแปด บาท หรือว่า ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์ได้หรือเปล่านะครับ ถ้ายกเหนือได้ก็โอเค มีโอกาสที่จะ sideway หรือว่าขึ้นต่อ แต่ถ้าทำไม่ได้แล้วร่วงทะลุลงมาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะลงมาหาโซนบริเวณประมาณ สิบสองจุดเก้า หรือ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้าเก้า ตรงนี้ได้นะครับ และไม่ควรจะหลุดนะ อาจจะไปจบตรงไหนก็ได้ แต่ขอให้เหนือ สิบสองจุดเก้า บาท หรือว่า ศูนย์จุดสามเจ็ดห้าเก้า ดอลลาร์นี้นั่นเอง แต่ถ้าเรามาดูกันใน time frame เล็กๆเนี่ย ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าทางจุดตัวของ Sand นะครับ มันมีลักษณะ pattern ประมาณนี้อยู่ นี่ นี่ ซึ่งเอาตรงมันก็แอบคล้ายๆกับพวก falling wedge นะ แต่นี่มันขึ้นอยู่ไง มันก็เป็น falling wedge นั่นแหละผมว่า แต่มันเนี่ย เดี๋ยว search ให้ดูนะครับ มันก็ประมาณนี้ โอ้โห คอมแบบไหลลื่นมากนะครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็คล้ายๆกันไหม ก็มองว่ามีความคล้ายๆกันอยู่นะสำหรับทางตัว Sand ก็มีโอกาสนะครับ ที่อาจจะพุ่งขึ้นได้เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมองว่า pattern อะไรเนี่ยมันเป็นการเลือกทางเนี่ยโอเค มันเกิดอยู่แล้ว แต่ว่าจะขึ้นจะลงเนี่ยมันไม่แน่นอนนะครับ พวก falling wedge บางครั้งยัง ลงได้เลย พวก rising wedge บางครั้งก็ขึ้นได้เช่นเดียวกันครับ ตรงนี้ก็ระมัดระวังในการเทรดกันด้วย มองว่าถ้าเป็น falling wedge จริงๆนะครับ ในลักษณะประมาณนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะขึ้นได้ละกัน แต่ก็อย่าลืมตั้ง stop loss กันให้ดีนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่ามันไม่แน่นอนเสมอไปนั่นเอง ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้ถ้าหากว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ